ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับศึกเกียรติเพชรเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับผลงานของโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรจัดนะครับมาดูทางด้านมวยคู่ที่สี่ของรายการครับ ชาละวันสธนาเพชรพบกับทางด้านของสามเอกราวีมวยไทยยิม หนึ่งร้อยหกปอนด์ครับ จริงๆแล้วมวยคู่นี้ก็ ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามปอนด์นะครับ กินช่างหนึ่งร้อยหกปอนด์ปล่อยตัวยกที่สามมาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ชาละวันครับต่อ สองหนึ่ง โอ้โหถือว่าต่อแพงทีเดียวครับ เสียบขวาเสียบซ้ายโต้ ลูกหลานจากแดนอีสานเหมือนกันนะครับกรรมการพงพันธ์รัตนสุนทรครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที ยอดนี้เก็บได้ ห้าแสนเศษๆนะครับ แทงเข่าขวาครับ โอ้กดแขนแล้วเด้งตีซ้ายครับทางด้านของสามเอก ฟันศอกขวาครับชาละวัน สามเอกแทงซ้าย พยายามจะสอดในสอดในไม่ได้ครับแม่แทงเข่าขวามาครับสามเอกครับ ได้ช่วงครับสามเอก ชาละวันเสียบซ้ายครับ เนี่ยงัดศอกซ้ายครับชาละวัน เสียบขวาไปครับ กรรมการแยก เนี่ยครับพอประกบในละเห็นแล้วครับว่าทางด้านของสามเอกยาวกว่าหน่อยครับแม่ดักแทงเข่าซ้าย กดแขนเจอเข่าขวาครับเสียบขวามาครับ อือหือสู้กันยิบตาจริงๆครับ ชาวต่างชาติที่นั่งอยู่ข้างล่างครับปรบมือไปด้วยเลยครับ เด็กไทยนี่เก่งจริงๆครับ เป็นยอดนักสู้ตั้งแต่เด็กโอ้โหแลกศอกครับ เข้ามุม กรรมการแยกครับ ตีไม่ได้ก็ไม่ปล่อยให้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันครับแยกออกมาหาจังหวะทำกันใหม่ และยกบังด้วยครับทางด้านของสามเอก อืมบวกศอกขวาครับ เสียบขวาครับชาละวันสามเอกอ่าชาละวันถีบซ้าย แทงเข่าขวาครับสามเอกเจอเข่าขวาของชาละวันคืนครับ สามเอกตีซ้ายครับแม่แล้วไปโหนเชือกหน่อยครับ ไม่ต้องโหนครับ หมดยกที่สามครับ อ่าได้รถจริงๆครับถึงรถถึงชาติครับแบบนี้ หมดยกสามขึ้นยกสี่ครับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์กลับมาเสมอชาละวันครับก็ลดหัวภาพลงมาครับ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับในต้นยกสี่ ตีขวาตีขวาครับ เสียงเชียร์ดังเหลือเกินครับนี่ครับไม่ซ้ำถูกต้องครับยอดเยี่ยมมาก ชาละวันสธนาเพชร ลุยต่อครับตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับพยายามใช้เหลี่ยมมาช่วยไม่ไปครับเขาใหญ่เหลือเกิน อ้าวเสียบซ้ายมาได้หนึ่งดอกครับ สามเอก แข้งขวาของชาละวันครับเจอเข่าขวาของสามเอกครับ ตีขวาไปเด้งตีซ้ายครับสามเอก แม่ไล่ ขาไว้เสร็จเลยครับ ฟันศอกขวาครับแทงเข่าซ้าย หมุนหาเหลี่ยมตีขวาครับกระทุ้งซ้ายไปอีกหนึ่งดอกครับชาละวัน แข้งขวาครับมาสองแข้งครับ แล้วก็นายแข้งขวาครับเกี่ยวแล้วคืนครับ ตั้งขาแทงเข่าซ้ายแทงเข่าขวาโต้ครับชาละวันครับ ถ้าเกิดชกกันอย่างนี้นี่ก็ดูไม่ออกบอกไม่ถูกกันนะครับ คู่ขี้สูสีมากครับ เนี่ยครับผลัดได้ผลัดเสียครับ เนี่ยครับกระทุ้งซ้ายครับชาละวัน ตีซ้ายกดแขนแล้วตีครับ แข้งขวาครับคืนด้วยขวา แข้งขวาของชาละวันครับเตะไม่เข้าครับ สามเอกตีเข่าซ้ายครับ ชาละวันตีขวาสามเอกก็ตีขวาครับ อ่านี่ก็เหมือนยกขามาแปะแล้วครับเพียงแต่ว่าเสียงเชียร์ดังครับ ตีซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่ง กรรมการพงพันธ์ครับแยกออกมาอีกหนึ่งจังหวะครับ อืม มาสู้ในกันอีกแล้วครับ โอ้เสียบซ้ายนี้ชัดเจนครับอืมเอาละครับ ต้องใช้ความยาวให้เกิดประโยชน์ครับทางด้านของสามเอกราวีมวยไทย ค่อยๆโยกครับ หมัดตามด้วยแข้ง แทงเข่าหัวทิ่ม เดินเข้าหาครับ แข้งขวาครับวางขวาโต้ ล็อกลัด ตีได้ไม่ได้อ่ะตีเข่าขวามา เดินครับสามเอกถีบซ้ายไว้เจอแข้งขวาครับ อ่ะประสานแข้งครับชาละวันขวามาเจอขวาของสามเอกครับขวามาคืนด้วยขวาครับแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายครับ ชาละวันตีเข่าขวาครับ โอ้แล้วเสียงระฆังหมดยกไม่ได้ยินเลยครับ โอ้โหมาเร่งเอาในช่วง ท้ายๆปลายยกสี่ครับยังคู่ขี้สูสีครับ มวยคู่นี้ต้องชิงดำกันครับ ชาละวันต่อ สามสอง นะครับ แดงครับต่อ สามสอง ครับ เดินเข้าหาแข้งขวาหลุดครับเจอหมัดแทงเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายตามครับสามเอก ชาละวันตีเข่าขวาครับ ดูครับตัวเท่านี้นี่ฉลาดเหลือเกินนะครับใช้มือกดแขนคู่ต่อสู้เอาแข้งขวาแทงเข่าขวาครับ ตีเข่าซ้ายเรียกว่าชกละเอียดทั้งคู่ครับวันนี้ โอ้โห หันไปมองทีมงานครับ ทางด้านของสามเอก แข้งขวา เสียบขวาครับชาละวัน เสียบขวาคืนครับ งัดศอกซ้ายครับชาละวันครับแทงเข่าเจอเข่าซ้ายของสามเอกสามเอกตีครับชาละวันโต้ เสียบขวาไปตีขวามาครับ ชาละวันตีขวาครับ โอ้คนให้คะแนนนี่ต้องบอกว่าคิดหลายตลบเลยครับ ไหนจะเสียงเชียร์ไหนจะราคาต่อรองครับ แทงเข่าขวามาครับสามเอก ดูยากจริงๆครับมวยคู่นี้เอาเป็นฝ่ายชาละวันเดินบ้างครับงัดศอกซ้ายแทงเข่าขวามาครับ แทงขวามาครับเจอขวาของสามเอกครับชาละวันซ้าย โอ้แทงซ้าย ชาละวันเองก็หันมองทีมงานครับ เจอขวางไปแล้วครับเจอขวางไหมครับเจอขวางอยู่เลยครับ อืมก็ยังสู้อยู่ครับชาละวันครับโอ้โห แทงขวาไปครับ แต่จังหวะนี้นี่ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแล้วครับน้ำเงินบกไม่ให้เดินแล้วนะครับ ชาละวันขยับ เจอดักแทงเข่าซ้ายครับ ตีขวาครับชาละวัน เอาละครับแดงก็ไม่ให้เข้าเหมือนกันครับแบบนี้ หมดยกสุดท้ายครับ ชาละวันสธนาเพชรครับพบกับสามเอกราวีมวยไทยครับ ครบห้ายกนี้สามเอกต่อ ห้าหนึ่ง นะครับ กรรมการขวัญรัตนรังสีสุภาพบุญรอดและก็อนันต์เปี่ยมสุคนครับ ชูมือไปที่ทางด้านของสามเอกราวีมวยไทยครับพลิกเอาชนะชาละวันสธนาเพชรไปอย่างสนุกนะครับ ด้วยคะแนน สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบแปด สามเสียงครับแล้วก็เสียแขกครับให้วีบุรีรัมย์มาแจกทอง